ความเดิมตอนที่แล้ว
เราจะข้ามไป Very Hard เลยด้วยกันนะ เพราะถ้าเกิดว่าเราได้ Hard แล้ว Very Hard ก็ <laughs> เห็นตัวเลขก็ไม่อยากเล่นแล้ว โอ้โอ้ my god มืด โอ้ โอ้นี่คือยี่สิบทั้งหมดนั่นอะไรของมันวะเนี่ย
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
โอเคเฟนซี่ไปแล้วนะครับผมต่อไปไปเอาโคบ้างดีกว่าแค่สับตัวโรบิทเป็นบอนเน็ตนะครับผมแล้วก็ แค่เยนโดมาถี่ขึ้นฟ็อกซี่มาน้อยลงเยอะเลยน่าจะได้แหละไม่น่ายากมากนะครับผมอย่างน้อยก็น่าจะง่ายกว่า <laughs> กอนนี่เฟดดี้เยอะโอเคป่ะ โอ้โหไวไว โอเคอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายนะครับผม ไปขวา อันนี้ไม่ต้องกลัวเฟดดี้มาเยอะก็ได้ ขวา โอเค ไปซ้าย เป็นไวแค่ตัวนั้นแหละ ซ้ายโอเคสับเร็ว อยู่ซ้ายต่อไป ไปขวา ปิดเร็วเร็วออกซิเจนลดน้อยเทียบกับด่านโกลเด้นเฟดดี้นี่คนละเรื่องเลย <laughs> อยู่ขวาใช่ปะ อยู่ขวานะอยู่ขวานะ ไปซ้าย ซ้าย ปิดขวา ไปขวา จับไว้ไว้ อยู่ขวาต่อไป ได้อยู่ ไปซ้าย ซ้ายยาวๆ ซ้ายปิดจ้าตึกไปขวาอย่างรวดเร็ว กล้องวัดดีจงไป ขวาต่อไป รอรอไปซ้ายสับรัวๆกดจมูกสิ <laughs> บ้าเอ้ย ซ้ายนะซ้าย โอ้โหมาคู่อีกแล้วพวกนาย อยู่ซ้ายปิดขวา ปิ้งไปขวาปิดจอกดรัวๆอยู่ขวา มา ไม่ได้เกิดแล้วไปซ้าย จริงๆเรารอนานก็ได้นะกว่านี้ก็ได้เพราะว่า นอกจากเรารอ ดีกว่าเจอคนนี้เยอะๆนะครับผม อยู่ซ้ายไปขวา รอเลยรอเลย ปิดขวา ไปซ้าย ปิดรัวๆอยู่ซ้ายอยู่นะครับผม ได้แหละผมว่าสบายๆ ไปขวา ขวายาวๆ ตรงยาว โอเค ขวาไป ว่าไง สั่งอะไรไหมเอ่ย ไปซ้าย อย่าหา มันไม่ต้องกลัวฟ็อกซี่เท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าฟ็อกซี่เกิดช้ามาก ไปขวา โอเค ขวาใช่ปะ ใช่แหละ โอเค ไปซ้าย ซ้ายซับซ้าย ซ้าย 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 จำได้ก็ไม่มีปัญหา แบตเตอรี่เหลือเยอะเลย ไปขวา มันน่ากลัวตอนเราสับกล้องไปดูฟ็อกซี่แล้วดูกลับมาเนี่ยแหละ ขวานะ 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 สะพายปิดซ้าย ไป โอเค เพิ่งมา มาซ้ายแล้ว มาซ้ายแล้ว ปิด ไปขวา สบายสบาย อยู่ขวา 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 เตือนตัวเองไว้ เตือนผู้ชมด้วย ว่าไงจ๊ะ ไปซ้าย โอเค รอกด ปิดซ้ายไปปิดขวา วิ่งมาขวา เพลินจริงๆเลย ด่านนี้ ปึ๊บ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  ไม่ต้อง ปิดขวา วิ่งไปซ้าย มีสมาธิในการโฟกัสแต่ละจุดกันเลยได้นะผม เล่นตัวละครน้อยเพราะเล่นเล่นได้เยอะแล้ว ปิดขวาอยู่ซ้าย วิ่งไปขวา ได้แหละ ไม่ยากครับผม ทางไหนวะ ลืม ทางมันปิดตรงข้างเลยนะ โอเค อยู่ขวาไปซ้ายแล้ว คิดว่าใช่แต่ผมกลัวผิด ไปซ้าย จำได้จำได้ อยู่ซ้ายตอนนี้ใช่ปะ โอเค ซ้าย วิ่งไปขวา มันจะลวนนิดนึง มันจะลวนนิดนึงตอนตื่นเต้นอ่ะ อยู่ไปขวา ปึ๊บ วิ่งไปซ้าย ปีซ้ายขวาซ้ายขวารัวๆอย่างนี้ครับผม อย่าเบื่อกันก่อนนะ <laughs> จำเป็นต้องทำอย่างเงี้ย ต้องโฟกัสกับเกมมากๆ พูดมากไม่ได้ กบเสียงทุกอย่าง อยู่ซ้ายปิดขวา วิ่งไปขวา ปิดรัวๆ ตีห้าแล้ว อยู่ขวานะ ขวา วิ่งไปซ้าย โอเค สบายสบาย <laughs> ชิวๆรอได้เลย ซ้ายนะ ซ้าย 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 ไปขวา อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไม่มีนะ เงียบผมจะดูทุกสิ่ง ไปซ้าย อึ๊บโอเคอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย สบายแล้วแหละไปขวาผมว่าน่าจะผ่านแล้วแหละ ห้าสี่สามสองหนึ่งตึ๊ อย่างไงไว้ ผิดคู่แล้ว เพราะว่ารู้ว่าผ่าน ผิดยาวๆก็ได้ ตื้อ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  ห้าด่านแล้วมั้งใช่ไหมห้าด่านแล้วครับผมที่ผ่านสี่ดาวนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็ทำหน้าบึ้งแล้วแล้ว แล้วกลายซอมบี้เฉยดูหน้าเราเลยผมว่าหน้าเราเปลี่ยนไปตอนแรกสีเปลี่ยนหน้าเรากลายเป็นอย่างนี้เฉยเป็นซอมบี้ทุกคนมองสายตาเดียวตัวอะไรอ่ะตาเราตาเหลือตาเดียว มีใคร happy กับเราแล้วเหรอ เย่สิเย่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 ไม่เย่ด้วยเหรอเหลือสี่คนแล้วไม่มีใครเย่แล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ ดูหน้าเลยสภาพหน้า งอโอเค ห้าด่านแล้วเหลืออีกสี่ไม่นับด่านโกลเด้นเฟดดี้นะคงไม่ผ่านเป็นเฟดดี้แน่ๆโอเคต่อไปด่านนี้ Dolls Attack ที่เราต้องกลัวแค่เสียงอันนี้ผมผมทำเสียงได้แล้วครับผมแล้วก็ปิดไอเอสโตกับมินิเลน่ารัวๆบอลเน็ตก็แค่กดปุ่ม แต่มันจะยากที่ยี่สิบหมดเลยอะ เลยอาจจะถี่หน่อยนะครับผมและอีกอย่างนึงคือมินิลีน่าสองมันจะบังหน้าจอมากๆถ้าเกิดเรากดตัวบอลเน็ตยากมากด้วยนะครับผม ทีนี้รอๆกันนะ คืออย่ากดไปเปลี่ยนหน้าจอบ่อยอะตอนนี้นะครับผม โอเค ต้องใจเย็นๆนะตัวนี้ มาละ ฟังเสียงก็พอนะ ไวมากอ่ะ โอเจนกับ power รวดเร็วมากอ่ะ ต้องหาจุดที่มีเมาส์เห็น โอเคขั้นสาม ขำแม่งเสียงกบคนสุดเลยอะ ยังยังยังได้อยู่ โอเคตึกละ โอเค โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยกดไม่ทัน เมาส์มันไม่เห็นมันบังไอ้ตัวมินิหน้าบังเนี่ยปัญหาที่ผมกลัวสุด โอ้แต่ผมว่าได้แหละต้องหาทีให้มันบังมากอ่ะผมต้องตามบอลเด็ดให้ได้ตอนที่มินิลีน่าบังจอแค่นั้นแหละครับผม โคตรยากโคตรยาก ใจเย็นนะ โอเค เออ มาเร็วไปป้ายี่สิบเนี่ยแม่งปิดปุ๊บเปิดปุ๊บเจอแล้ว ไวโคตรฟาสมาก อึ๊บ สองตัวไวมากอะ แล้วแบบมากวนทีเลยไฟฟ้าออกซิเจนเนี่ยกวนโคตรถี่เลย โอเค โอเคไปแล้วสามตัว โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการมามันเกิดตลอดรัวๆนี่คือโคตรโชคร้ายอะ ขั้นสอง ขำต่อไปจ้า อันนี้จะเงียบมากครับโอเค โอเค จงขำต่อไปสี่ตัวปิดทีนึงมาทีนึงเนี่ย ทีนี้มันแค่ห้าตัวสุดละ โอเคห้าตัวครบร้อยเปอร์เซ็นต์มากเลย โอเคเมาส์อยู่นี่นะเมาส์อยู่นี่ ขั้นหนึ่ง โอเค อุ้ย กดพลาด มันเลยเมาส์กลับที่ที่ที่ไม่ควรจะเป็นอ่ะอยู่ดีนะผมตามไม่ทัน โอเคมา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  อ่าโอเคมันลืมไปไม่ได้แล้ว มีแต่เสียงหัวเราะนี่มันดักกบมากเลย ขั้นสอง เตรียม มองซ้ายมองขวาปิด โอเค ช็อตช็อต ไม่มานะ กลัวสุดไอ้ตัวบอลเน็ตโผล่มานี่แหละ ขั้นสองแล้วโอเค ว่าไงจ๊ะ ยังไม่มานะโอเคดีมาก เข้าแล้ว หัวโขกแล้ว กลับไปขั้นหนึ่งแล้วรวดเร็วมาก โอ้โอเคขั้นสอง คำต่อไปจ้ะ ยังนะ ยังนะโอเคขั้นสาม โอเค โอเคไม่มาบอลเน็ตไม่มากลับไปขั้นหนึ่ง <laughs> โอ้มาแล้วมาแล้ว โอ้ เกือบเกือบเกือบเมื่อกี้กดเผลอกดปุ่ม ผิดไปกดช็อตกดปิดเปิดประตูแทนเกือบแล้วไง ขั้นสองแล้วโอเค เฮ้ยมายังมะ โอเคหู เมื่อกี้มาใช่ เกือบพลาดอ่ะ โอเคขั้นหนึ่ง ยากมากอ่ะ เสียวเสียวตายมาก โอ้ย โอ้ยเกือบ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 มันวิ่งมันวิ่งไม่ไม่บอลเน็ตอะ เราจะแพ้เพราะบอลเน็ตนี่แหละแต่ตัวนี้บังหน้าจอ combo ที่โหดที่สุดบรรดา combo ที่ผ่านมาทั้งหมด โอ้โห ดูมันทำสิ ดูมันแกล้งดิดูมันแกล้งดิ แม่งโคตรแกล้งอ่ะ แม่งโคตรแกล้งอ่ะ พันสอง ยัง โอเค โอเค เอออย่า หยุดขำได้แล้วไอ้บ้าเอ้ย ขั้นสอง อึ๊บ เริ่มรู้หลักในการกดจมูกแล้ว ที่สี่แล้วที่สี่แล้ว โฟกัสมากเลยโคตรตั้งใจ ขั้นสาม โอเค โอเคไม่มานะบอลเน็ตไม่มา ขั้นหนึ่ง หนึ่งไปก่อน หนึ่งไปก่อน สองแล้วรีบมาสามเร็ว สี่ห้าแล้วโอเคดีมาก โอเค เปิดเปิดเรียบร้อย ตั้งใจโคตรอันเนี้ยคือไม่พูดอะไรเท่าไหร่แล้ว โฟกัส ขั้นหนึ่งนะ ขั้นสอง โอเค โอเคพอดี อ่าสิ ขั้นหนึ่งน่าจะอีกสักสองรอบ ขั้นสอง โอเคขั้นสามโอเครอบอีกรอบเดียวน่าจะได้ ขั้นหนึ่ง ขั้นสอง โอเคปิดประตู โอเค แบตเตอรี่ไม่เหลือแล้วนะ แบตเตอรี่ไม่เหลือแล้วนะ ไม่ให้ป้าไม่ให้เข้า หก สี่ดาวหกด่านนะครับผม ตายเนี่ยแม่เจ้า โอ้กินเกมที่ดีจริง เป็นซอมบี้เรียบร้อยแล้วล่ะหกดาวไอ้หก คนแอบกันหลังเป็นหลบหลังอะเฉยนี่คืออะไรกลัวแล้วเลยเหรอ เอาแค่ซอมบี้ที่ผ่านทางมากลัวอะไรล่ะ กลัวอะไรใช่ปะ เดี๋ยวสามคนนะผมแล้วก็เราเป็นซอมบี้เฉย แล้วกลายเป็น purple guy ป่ะตัวสีม่วงอะตาสีเหลือง ไม่รู้สิ เกี่ยวเปล่าวะเราสตรองมากผ่านแต่ละคืนมาผ่านไปที่ hard แต่ละคืนมากลายเป็น purple guy เลยนะครับผม เป็นไปได้นะ โอเคเหลือด่านอะไรบ้างเนี่ย เหลือ Girls Night Top Shelf เอ้ย Top Shelf ใช่แล้วก็ Top Cake Challenge นะผมเหลือด่านที่มีบาโลล่าว่ะ ผมกลัวบาโลล่าตรงที่เสียงมันจะซ้อนกันนะดิ โอเคด่านนี้จะไม่มีเอ็กตัวแบบให้มีต้องใช้ไฟฟ้าซ้ายขวาแต่มีฟ็อกซี่คือฟ็อกซี่แทนแล้วก็ฟ็อกเสียงบาโลล่าแทนนะครับผม โอเคยี่สิบฟ็อกซี่ยี่สิบบอนเน็ตยี่สิบ บอนเน็ตยี่สิบ แต่ว่าอย่างน้อยก็ไม่มีมินิเลน่าบังแล้วกันนะถือว่าแชร์ความยากกันไปนะผมน่าจะได้อยู่ มินิเลน่ากันเดินมาไม่ถี่มากเนื่องจากมาสิบนะครับผมแต่มันมีบีดีแบ็กก็ต้องดูข้างหน้าด้วย เอาวะผมว่าได้แหละผมเชื่อว่าผมทำได้ และผมต้องทำด้วยประเด็น โอเคยี่สิบใช่ไหม Foxy ยี่สิบนะครับผม เพราะนั้นต้องดูบ่อยๆ และฟังเสียงมัน ใกล้แล้วใกล้แล้ว อันนี้คือการฟังเสียงอยากฟังเสียงนะเนี่ย โอเค ชัดมาก ชัดมากไฮซิขั้นหนึ่งนะครับผม มันก็ผ่านผ่านสิผ่านเราไปโอเค ออกมาเร็วมากอ่ะ โอ้ Girls Night นี่คือสุดติ่งกระดิ่ง จิงจอกมาก กระดิ่งบาโลล่ามาก ต้องต้องเงียบมากนะเนี้ยคือต้องเงียบผมจะเงียบนานโอ้โห โอ้โห ไม่เป็นไรให้ออกมาเดินกันได้ก็ได้ วิ่งบ้างคงไม่เป็นไรนะ วิ่งมาหาเราก็ได้ โอเคซ้ายมา ชัดมาก โอเคชัดมาก รีบจากไปโอเคดีมากตีหนึ่งละ โอเคกดจมูกไวจริงวันเด็ดยี่สิบนี่คือไวโคตร แต่ไม่มีตัวบังนี่คือยังยังพอได้อยู่ โอเคปิดฝา โอเคขอแล้วขอแล้วขอแล้ว อ่า ขั้นสองโอ้โห ไม่ยอมไม่หยุดพักเลยนะเนี่ย ขั้นสอง มาไกลได้อีกขั้นหนึ่ง ปิดอันนี้ก่อน โอ้โหไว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  ใกล้ได้กว่านี้อีก ใกล้กว่านี้ได้อีกโอเคหนึ่งตัวละ ปิดประตูเถอะอันนี้ ไกลเกิน ผ่านไปแล้วโอเค โอเคสองตัวแล้วเดี๋ยว มันก็มาเร็วดีปะ งั้นเราต้องมอง Foxy บ่อยๆอ่ะมันจะทำให้มันเกิดเร็วด้วยมันไม่ช่วยอะไรนะ ขั้นหนึ่ง ดู โอเค โอ้ my god ซ้ายมาซ้ายมา ไฮซิใช่ไหม ขั้นสองโอเค มาไวจริงไอ้ฟ็อกซี่เนี่ย อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา ได้ก็ใกล้กว่านี้โอ้โห โอ้ย เกือบไม่ทัน โอ้ไม่เจ้า อย่างนะอย่างนะ โอเค ฟ็อกซี่คือมึงถี่ไปนะฟ็อกซี่คือมึงถี่ไปนะ ที่สองแล้วว่ะ เอ๊ะยังไม่ตีสามอ่ะ โอเค โอเค เวลาจะไม่ทันเลยแบตเตอรี่อะ แบตเตอรี่จะไม่ทัน ผมดูฟ็อกซี่บ่อยปะปะ ขวา บาดอลล่ามา อ่ะ มาเมื่อไหร่วะ Ghost Night มันยากอ่ะ ยากมาก ฟ็อกซี่มาถี่มากยี่สิบคือฟ็อกซี่มาถี่โคตรอ่ะถ้าเป็นเสียงไอ้บุญในเกมอารยานะจะบอกว่าอืมถี่ได้อีก เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นจะกดดูตรงนี้ วิ่งไวไปไหนวะอยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวาแต่ยังใกล้ได้กว่านี้อีกใกล้ได้อีกตอนที่บาดอลล่ามาใกล้จะมีเสียงฮอ อยู่ด้วยนะ เสียงบาดอลล่าพูดอะเสียงไปไป โอเค โอเคเริ่มได้มั้งแต่แบตเตอรี่เยอะเยอะไปปะ ไม่ไม่ให้โดนรอดหรอก <laughs> รอโอกาสเหมาะเจาะเท่านั้น ขั้นสองเตรียมพร้อม มาฝั่งซ้าย โอเคปีนเข้ามา โอเคไป ฝั่งซ้ายแต่ไม่เข้า รอต่อไป หายไปแล้วโอเค ปล่อยไปก่อนรอหนึ่งสองสามโอเค อึ๊บ อีกขั้นหนึ่ง อีกขั้นหนึ่ง ไปแล้ว ขั้นสอง เบลล่าก็ไปแล้วโอเคมา โอเคเอ้า แม่มาไม่ดังวะ ไม่รู้เลยดูถี่ขนาดไหนวะตัวฟ็อกซี่เนี่ย แม่เจ้า โอเคขวามากติดมากติดติดหูมาก ปิดประตูข้างบน โอเค ขวาไปโอเคดีมาก เฮ้ย เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยเมาหาย เมาหาย คือเมื่อกี้เมื่อกี้ได้หมดทุกอย่างเลยเว้น อีบ้าเมาส์มันหายไปไหนอะ อีบ้า โอเคชัดมาก เอ้ยอย่า ไอ้ กดจมูกมันไม่ทันนะ มันบังอะเมาส์มันหายไปไหนวะไอ้บ้าเอ้ย คอมโบนรกมากเลยมินิดีน่าบังจอแล้วบอนเน็ต วิ่งไวอย่างนั้นนะ มือวิ่งอย่างนี้สบายๆกูเห็นเมาส์อยู่ยังอยู่ แต่ตอนนั้นนี่ มันนรกแตกมากเลย เฮ้ย โอ้ร้องอะไรร้องอะไรร้องอะไร ต้องมาอ๋ออะไรนะมึง เล่นใหญ่เหลือเกิน ไม่ต้องกลัวอย่างอื่นแล้วผมจำอื่นได้ยกเว้นไอ้บอลเน็ตกับมินิดีหน้าบังจอนะโคตรเกลียด เมาส์หายนี่คือนรกสุดแล้ว เนี่ยผมก็ต้องดูพวกที่ดีถี่อะดีอะเพราะว่า ถ้าจู่ๆมันหายไปนี่ผมจะไม่รู้ตัวเลยอะ เราจะไม่ทัน ออริเจนช่างหัวมัน เรามีเวลาเหลือเฟือกับออกซิเจนมากนะครับผม
I'm going to find a way inside.
จ้ะเชิญเลยจ้ะ เราได้ยินเสียงทีเดียวเสียงเธอเรารู้เสียงเธอแล้วว่าเสียงไหนที่เป็นเสียงที่เธอเข้ามาใกล้อ่ะ ถ้าไม่กลัวเลยโอเคนี่แหละเสียงนี้แหละ ซ้าย มาหนึ่งตัว ยังใกล้กว่านี้ได้อีก สองตัวไวโคตร ใกล้กว่านี้ได้อีก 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 พอพอใกล้ไปแล้ว
I'm going to find a way inside.
ไปดิวะโอเค ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ <laughs> รอบนี้ เร็วกว่านี้ได้ปะผมสับกล้องเร็วกว่านี้ อาจจะได้นะ อึ๊บโอเค มา โอเค เซฟแบตเตอรี่ไม่เปลืองนะครับผม เพิ่งสับเมื่อกี้เองใจเย็น อย่า ยังห่างมาทางขวา แต่ยังห่างอยู่ยังห่างอยู่ ยังห่างอยู่ ยังได้ขั้นหนึ่ง ชัด ชัดเลย โอเคจากไปแล้ว
I'm going to find a way inside.
มาซ้ายแทนแล้ว เท่านี้
Play hide and seek.
ซ้ายยังห่างอยู่ยังห่างอยู่ โอเคชัด โอเคไปไปไปได้แล้วได้
I'm going to find a way inside.
โอเค อยู่ขวาแต่ยังห่างก่อน ห่างพอสมควร หาตัวอะไรเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นรกนรกมาแล้วครับผม อายา อึบยายเกลียดตรงนี้จริงผมก็การจับจับกับกล้องมากดนะเนี่ย มันเริ่มจากทางขวาสุดแต่กว่าจะเห็นก็ได้ กว่าจะเห็นเมาส์อ่ะ ช้านิดเดียวนี่ฟ็อกซี่มาเลยโอเค โอเค ซ้ายแต่ยังห่างอยู่ ยังได้ขั้นหนึ่ง ได้ขั้นหนึ่ง โอเคชัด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  ไป
I'm going to find a way inside.
ซ้ายซ้ายอู้มาแล้วซ้าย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  โอ้ เฮ้ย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  คิดเรากดพลาดไปทีหนึ่งนะ แต่ไม่อยากพูดอะไรกับมัน จะแก้ได้แก้ได้ทัน โอเค ซ้ายมาละได้อีกขั้นหนึ่ง ได้อีกขั้นหนึ่งได้อีกขั้นหนึ่งได้อีกขั้นหนึ่ง โอเค ซ้ายกำลังมาละ ได้ขั้นหนึ่ง ได้ขั้นโอเค ไปแล้วนะเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเค อายเมาส์ อาย กดไอ้บ้าเอ้ยเกลียดจริงๆเลยต้องมาอยู่เนี่ยแล้ว โอ้ โอ้แม่เจ้ากดพลาดไปหลายรอบมาก ซ้ายซ้ายซ้าย โอเคมาแล้วละ โอเคมาแล้ว โอเคไปแล้วเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาขวามาขวามาขวา ผมว่าผมเตรียมปล่อยแล้ว โอ้ยเจนปล่อยแล้ว โอ้เจนปล่อยแล้ว โอ้เจนผมปล่อยแล้ว ตอนนี้เหลือสามเปอร์เซ็นต์ช่างมัน สองเปอร์เซ็นต์ละ
Save me a dance for another day, perhaps.
หนึ่งเปอร์เซ็นต์สุดท้ายพอดีเลย ยากจริงๆเลยเวลี่นี่ขนาด สี่ตัว สี่ตัว แล้วผมจะได้เวลี่ โอ้โห ซอมบี้ชัดๆแล้วดูท่าเดิน มีคนกลัว แล้วดูท่าเดิน ยากสุดๆเอามิ เบอร์อะไรวะขามขามโอ้ เฮ้ยอะไรวะ โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
You won't die.
เธอจะไม่ตายอ่ะ you won't die
You won't die. You won't die.
เธอจะไม่ตาย
You won't die. You won't die. Die.
U หรือ V วะ อุ้ย เฮ้ยอะไรวะข้างล่างตาหกดวง เฮ้ยต้องผ่านไปอีกถึงจะรู้เนื้อเรื่องบางอย่างนะครับผม ไอ้บ้าเอ้ยต้องค่อยค่อยๆหาเรื่องว่ามันคือกันแน่นะผมสลับใต้นั้นไป ต้องพยายามอีกกี่ด่านอีก อย่างน้อยสองด่านด่านนี้คงขอขอข้ามไปถ้าเกิดว่าได้คงต้องแบบพระเจ้าจริงๆจะได้ <laughs> แล้ว Top Shelf กับ Cupcake Challenge นะครับผม หลอกสิ ไม่หลอกเฉยอะให้โอกาส <laughs> ก่อนมึงจะหลอกนะ